เรียกว่าได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากสื่อมวลชนและผู้ชม สำหรับการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมในรูปแบบมิวสิคัลรำลึกเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ปราการเวลา The Theatre ที่เปิดม่านการแสดงให้ชาวไทยทั้งประเทศได้ร่วมรับชม พร้อมหวนรำลึกสัมผัสเรื่องราวอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ก่อนจะเป็นแผ่นดินเมืองสมุทรปราการ ในรอบปฐมทัศน์ที่โรงละครกลางแจ้งป้อมพระจุลจอมเกล้าเมื่อเร็วๆนี้ครับ
การเวลา The Theatre ค่ะก็เป็นเอ่อเป็น
ค่ะ
musical เนาะต้องบอกว่าพวกเราทุกคนเป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ ที่ได้เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในในประวัติศาสตร์มาก ๆ จริง ๆ ที่เราได้มาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราว ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันที่การที่เราได้มีผืนแผ่นดินไทยอยู่อย่างสุขสบายในทุก ๆ วันนี้นะคะ ก็ด้วยด้วยพระบารมีแล้วก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงทำเพื่อประชาชนชาวไทย เรื่องราวตั้งแต่เอ่อโอ้โหนานมากจนเกิดมาเป็นสมุทรปราการที่เราได้ยืนอยู่ณทุกวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างตัวละครที่เราได้ เออ
จริงๆเราเราเป็นตัวละครสมมุติขึ้นมาเป็นหนึ่งตัวละครที่เหมือนมาเชื่อมเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะร้อยเรียงมาในในแต่ละองค์ค่ะ
อืม เป็นไงบ้างคะความยากง่ายในการแสดงในครั้งนี้ เป็นการแสดงกลางแจ้งด้วย
ใช่ค่ะ <chuckles> เป็นเอ่อกลางแจ้งเป็น musical ซึ่งเอ่อมีปัจจัยหลายอย่างมากที่เราต้องต้องต้องเตรียมตัวกันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทั้งเอ่อทีมเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคนก็ก็ตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวกันเต็มที่ นอกจากทีมของนักแสดงแล้วก็จะมีพี่ๆทหารเรือที่ที่ไม่ใช่นักแสดงแต่แสดงได้ยิ่งกว่า คือแบบใจคือเกินร้อยมากทุกๆคน แล้วก็มีน้องๆนักเรียนในจังหวัดสมุทรปราการที่มาร่วมกันซึ่งเก่งมากจริง ๆ ค่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่เราก็ได้ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในโชว์ในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ถือว่าคุ้มค่ากับความเหนื่อยไหมคะที่ซุ่มซ้อมมา
คุ้มค่ะ มันมันยิ่งกว่าคุ้มค่าแพนว่าถ้าเราเล่นด้วยใจที่ที่รักและเทิดทูนในพระองค์ท่านในในพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์บนผืนแผ่นดินไทย แล้วก็มีเอ่อต้องเรียกว่าเป็นเป็นพระ
พระพระบรมราชานุสาวรีย์ครับ
พระบรมราชานุสาวรีย์ที่อยู่ด้านข้างด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
แพนว่าตรงนี้เราทุกคนก็ทำอย่างทำอย่างเต็มที่นะคะและด้วยเรื่องราวที่ที่อยู่ตรงนี้และคุณผู้ชมน่ารักมาก ทุกคนมีส่วนร่วม แล้วก็เหมือนเป็นเป็นการให้กำลังใจนักแสดงทุกๆคนไปด้วยค่ะ
เป็นไงล่ะคะท่านอื่น
ลิลลี่
ค่ะก็มิลลี่ก็
ความรู้สึกในวันนี้เป็นไงบ้าง
ดีใจมาก ๆ ค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ ก็ได้มาร่วมงานกับพี่แพน พี่โอ๊ต พี่หลุย พี่สปาย แล้วก็มีเอ่อพี่ตู่ด้วย
ค่ะ
ดีใจมาก ๆ ค่ะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ดีใจที่เป็นละครเวทีที่เอาประวัติศาสตร์จริง ๆ ในยุคของรศหนึ่งหนึ่งสองมาทำเป็นละครเวทีด้วย ก็ดีใจมากค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากด้วยเช่นกันครับก็คือเป็นเอ่อเราได้มาถ่ายทอดเรื่องราวนะครับที่อิงจากประวัติศาสตร์ก็คือเราได้เป็นตัวละครที่แสดงออกมาให้คนดูได้รับชมว่าเหตุการณ์ต่างๆในช่วงยุคนั้นในช่วงเอ่อปีนั้นๆเกิดอะไรขึ้นครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาแสดงร่วมร่วมกับพี่ๆและก็เพื่อนๆทุกคนเลยครับ
ความยากง่ายเหรอคะ
ครับผม
เห็นเมื่อกี้ต้องเป็นพูดภาษาที่แบบ
ครับ อ๋อใช่ต้องพูดไม่ชัดด้วยนะ <chuckles> คือ เอาอย่างนี้ผมเป็นลูกครึ่งครับ แค่จะพูดไทยให้ชัดก็ยากแล้วครับ แต่พอเราพูดชัดแล้วเราต้องไปพูดไม่ให้ชัดอีกยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยครับ คือแบบใส่ตัว R ใส่รอเรือ T ใส่อะไรต่ออะไรก็ฝึกอยู่นานพอสมควรครับ แต่ว่าก็ดีครับสนุกมากเป็นประสบการณ์ใหม่ครับครับ
อืม
ครับผมก็
ค่ะ
เป็นเกียรติครับที่ได้ร่วมงานทางพี่แพนเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ
เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับอาตู่นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
อยากจะบอกว่าอาตู่นี่ใจสู้มากเลยนะครับสุดๆ
สุดๆค่ะ
อืม
อยู่ทั้งหลังเวทีแล้วก็หน้าเวทีเป็นเกียรติที่สุดแล้วนะครับ
จริง
ครับ
พี่ปายค่ะ
ก็จริงๆสไปจริงๆ ตอนแรกเนี่ยหน้าที่หลักในงานครั้งนี้คือเป็นอ่ามาร้องเพลงนะครับเพลงเพลงธีมของเรื่องนะครับปราการเวลานะครับ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มานะครับก็อยากจะมีส่วนร่วมเยอะๆ <laughs> ก็ไปเต้นด้วย
เลยได้เต้นด้วยเต็มที่
แล้วก็มาในช่วงของช่วงต้นเป็นการที่มา warm up ให้กับผู้ชมทุกคนที่มาจากทั่วประเทศนะครับ วันนี้มามารับชมการแสดงปราการเวลา The Theatre ซึ่งเล่าเรื่องราวของอ่าแผ่นดินสมุทรปราการมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ ได้อยู่กับน้องๆ นักแสดงแล้วก็ที่สำคัญอาตู่ด้วยนะครับ ก็อ่าอยากจะขอเชิญชวนนะครับ มาชมปราการเวลา The Theatre อีก สาม รอบนะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ที่ป้อมพระจุลจังหวัดสมุทรปราการครับ
ค่ะ
อ่ะ
ด้วยค่ะ
เหลืออีกสามรอบครับ
ค่ะ
เหลืออีกสามรอบฝาก
ฝากอีกรอบ
อ่ะ
ไปฝากแล้ว
หนึ่งค่ะ
<laughs> เหลืออีกสามรอบค่ะ
<laughs>
จริงๆ แอบทราบมาว่าเต็มทุกที่นั่งแล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากมาดูแพนว่าที่นี่ก็น่าจะเตรียมแผนรองรับเนาะสำหรับสำหรับให้คุณผู้ชมได้เข้ามาดู
มีครับมี
เพราะจริงๆ แล้วเป็นเป็นการดูแบบฟรีด้วย คือเราอยากให้ทุกคนได้ได้เห็นเรื่องราวเอ่อที่เป็นประวัติศาสตร์ของสมุทรปราการด้วยแล้วก็ของไทยเราด้วยนะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สาม วันนี้ค่ะ เราจะเริ่มตอนหกโมงครึ่งนะคะ
มีออกร้านด้วยครับหก
มีออกร้านมากมาย
สามโมงครึ่งครับ
อ่าตั้งแต่สามโมงครึ่งก็สามารถมาชมงานเที่ยวงานก่อนได้หลายบูธเลยล่ะค่ะ แล้วก็มากราบสักการะพระองค์ท่านได้ด้วยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกๆคนมาร่วมงานในครั้งนี้กัน ปราการเวลา The Theatre ค่ะ
The Theater